ค่ะสำหรับการรับเงินนะคะ ที่มีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเป็นหนังสือจัดสรรตัวเดียวกันนะคะ ที่พี่แจ้งไปแล้วเนาะหนังสือจัดสรร ก็คือ ลิงก์นี้นะคะ ที่พี่แจกลิงก์แจกไอ้พวกนี้ไปนะคะ คราวนี้นะคะ เราสามารถที่จะรับในคราวเดียวกันได้เลย ก็คือคลิกเข้าไปในนี้ค่ะ แล้วมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องแยกรับนะคะ ก็คลิกรับไปเลย คลิกรับไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะ ยืนยันเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้เราก็ขึ้นมาได้ นะคะ เพราะว่ามันเข้าเลขบัญชีเดียวกันเงินฝากธนาคารตัวเดียวกัน นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกที่ออกหลักฐานเนาะ เพราะว่าเวลาสตง.สุ่มดูเนี่ยเขาก็จะเนี่ยมันก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ นะคะ เวลาเรารับมันจะได้ออกเป็นใบนำส่งใบเดียว ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาอันเดียวไม่ต้องกระจายยอดนะคะ แล้วก็สั่งปริ้น เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ print statement นะคะมาแนบ รายละเอียดจัดสรรเนาะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะที่รับเงิน ที่พี่บอกว่าควรจะรับเงินให้ตรงวันกับเงินที่วันที่เขาเข้ามานะคะ ถึงแม้จะอยู่ในกระแสรายวันก็ตามนะคะ เราก็คลิกรับให้มันตรงรายละเอียดจัดสรรก็จะมีแล้วก็ปริ้นแนบไว้ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำแบบที่พี่สอนนะลองปรับใช้กันดู คราวนี้เวลามีเงินเข้าเนี่ยมันจะได้ตรงวันเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปหาว่าวันนั้นวันนี้เงินเข้าอะไรแล้วมันก็ทันสถานการณ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ